ทุกคนทุกรุ่นทุกท่านนะครับพบปะสังสรรค์งานคืนสู่เหย้าชาวฟ้าแดงครับ งานคืนสู่เหย้าชาวฟ้าแดงในวันที่ 14 เมษายนนี้ครับที่โรงเรียนแล้วครับเจอกันเวลา 17 นาฬิกาคุณเล็กโสพลเรืองศรีฝากประชาสัมพันธ์มา บนเวทีตามต่อครับยกที่ 3 ครึ่งทางของการแข่งขันครับ ผู้แก้มือล้างตาครับสิงห์โดมทองกับทางด้านของก้าวประตักหรือว่าเพชรทวีครับเอาละครับหมัดขวานำเข้าไปคืนด้วยแข้งขวามา ต้องบอกว่ายกนี้น่าจะถึงอาวุธแล้วนะครับอาจารย์
โอ้โห นี่นะครับ คือไม่ได้โกรธเคืองไม่ได้โกรธแค้นกันมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันทั้งคู่ยังคุยกันอยู่เลยครับก่อนขึ้นเวทีแหมนี่เหลือเกินเหลือเชื่อจริงๆครับตีเข้าไปอ้าวยัดไส้ไหม แหมขณะสิงห์โดมทองอาศัยความแคล่วคล่องว่องไวหลากหลายกว่าครับอยู่ที่ก้าวประตัก จะแก้ทางยังไงล่ะคุณประสิทธิ์
เอาละครับต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปเกาะในได้นั่นแหละครับต้องยกให้เร็วเข่าขวายัดเข้าไปช้าไม่ได้ครับเข่าขวายัดเข้าไป บนเวทีโรจนวัฒน์สมศรีนะครับ เอาละครับตีได้กรรมการจะเปิดโอกาสให้ดีแข้งซ้ายหลุดโดนแข้งขวาจังหวะ2ดาบ2ครับ โอ้โหต้องบอกว่าตื่นเต้นเร้าใจจริงๆครับอาจารย์
ถ้าจะบอกว่าดูเดือดเลือดพล่านนี่ก็ไม่ผิดครับเพียงแต่ว่ายังไม่มีเลือดให้เห็นนั่นเองอ้าวยันโอ้โหไม่เป็นไร พยายามเสียบเข่าครับทางด้านก้าวประตัก โอ้โหนี่แหละครับสะใจสมใจกองเชียร์ มาเลยว่ามาคุ้มครับวันนี้ มาเชียร์จังว่าโอ้ยตีสบายตี สิงห์โดมทองก็มีโต้แต่ว่าก้าวประตักมายังต้องประชิดในเข่าเท่านั้นแหละครับสำหรับก้าวประตักในขณะที่สิงห์โดมทองอยู่วงนอกได้เปรียบครับคุณประสิทธิ์
ขยับเข้าไปครับเอาแล้วครับก้าวประตัก หรือว่าเพชรทวีวันนี้เสริมหมัดด้วยครับ มีหมัดนำเข้าไปนะครับไม่ง่ายนะครับการที่จะเข้าไปจับทางด้านของสิงห์โดมทองต้องบอกว่าไม่ง่ายครับ พลิกออกมา ถอยออกมาครับ สิงห์โดมทองก็ต้องบอกว่าไม่สู้หน้าตรงนะครับเลือกเลาะเล็มครับ ขวางหน้าได้ตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกโอ้โหต้องบอกว่ามาถึงตรงนี้ตื่นเต้นสุดๆครับ
จะเอาลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือแต่ว่าเข้าถ้ำเสือต้องเตรียมตัวเตรียมป้องกันนะครับเข้าไม่ถึงตัวตีไม่ได้นะครับทางด้านตอบก้าวประตัก เพราะว่าสิงห์โดมทองนี่โอ้โหวันนี้ แนวคล่องว่องไวเอานะต้องเดินขยันเข้าไว้โอ้ย
คุณกิตตพัฒน์ทองป้องฝากประชาสัมพันธ์มาครับ
มาดูยกที่ 4ป้องกันแชมเปี้ยน เฟเธอร์เวท126 ปอนด์ครับสิงห์โดมทองฝ่ายแดงนักมวยจากโอ้ยโคกโพปัตตานีเป็นแชมเปี้ยนอยู่น้ำเงินก้าวประตักผู้ท้าชิงจากรัตภูมิสงขลาโซนใต้เหมือนกันเอามาดูสนุกสนุกสิงห์โดมทองตัวเล็กกว่าแต่ว่าแคล่วคล่องว่องไวในขณะที่ก้าวประตักใหญ่หนักแน่นต้องเดินตีเดินชนแล้วครับโอ้โห บวกกันนะครับบวกกันบวกกัน
ดูเลยครับ เนี่ยครับจังหวะบวกศอกแรกกันนะครับ ขยับเข้าไปครับทางด้านของเก้าปฏักเนี่ยครับทางด้านของสิงห์โดมทองก็ดักด้วยศอกครับ แล้วเนี่ยครับเก้าปฏักถึงก่อนนะครับศอกซ้ายหน้าครับ โอ้โหทีเดียวเลยครับดูอีกครั้งครับ ดูอีกมุมครับดูเต็มๆเลยครับศอกซ้ายหน้าของเก้าปฏักนะครับ ปักเข้าไปครับเนี่ยครับโอ้โห และทีเดียวเลยครับไม่มีสัญญาณใดๆมาก่อนหน้านี้เลยครับ โอ้โหจบยก4ครับสิงห์โดมทองครับนะครับเคยแพ้มาก่อนหน้านี้2ครั้งครับชูมือเรียบร้อยแล้วครับบนเวที ว่าไม่ต้องอาศัยคะแนนของกรรมการแล้วครับ เดี๋ยวกล้องจะจับไปดูครับที่